สวัสดีครับพบกับของต้องมี ARTY D.I.Y กันอีกหนึ่งคลิปครับ วันนี้นะฮะผมมี gadget ดีๆ มานำเสนอครับ เป็นหูฟังบลูทูธจากแบรนด์ 1HORA ครับ ตัวนี้นะฮะรุ่นของเขาก็คือ AUT หนึ่งหนึ่งสี่ ครับ ตัวนี้จุดเด่นเลยอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ตัวหน้าจอนี่นะฮะจะแสดงสถานะเป็นตัวเลขดิจิตอลเลยนะครับ ในการบอกว่าแบตเตอรี่ของคุณเหลืออยู่อีกกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเอง มันเหมาะมากเลยนะครับ สายที่ชอบฟังเพลงนอกบ้านนะครับ เราจะได้รู้นะฮะว่าตอนนี้แบตเตอรี่ในเคสชาร์จของเราเนี่ยเหลือกี่เปอร์เซ็นต์และจะต้องชาร์จหรือยังนั่นเองครับ และตัวนี้นะฮะระยะสัญญาณนี่นะครับห่างได้ถึง สิบ เมตรเลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างไกลนะฮะแล้วก็มีระบบ Smart Touch Control นั่นเองนะครับ ก็คือหูฟังซ้ายขวานี่นะครับ สามารถเลือกที่จะเล่นเพลงหยุดเพลงข้ามเพลงต่อไป หรือว่ากดรับสายวางสายและก็ยังเพิ่มลด volume ได้นั่นเองครับ และตัวนี้นะฮะแบตเตอรี่นะฮะชาร์จ หนึ่ง ครั้งสามารถใช้ได้ประมาณ เจ็ด ชั่วโมงเลยนะฮะและที่สำคัญนะครับตัวเคสชาร์จตัวนี้นะครับรองรับการชาร์จของหูฟังได้อีกถึง สาม ครั้งเลยนะครับ รวมๆแล้วอยู่ได้ทั้งวัน ยี่สิบ กว่าชั่วโมงขึ้นไปแน่นอนครับ และยังมาพร้อมด้วยระบบบลูทูธ ห้าจุดสาม นะครับ แน่นอนครับ การต่อ Connect เป็นไปได้ง่ายดายนะครับ แล้วก็โอกาสหลุดนี่ค่อนข้างจะมีน้อยกว่าเวอร์ชันเก่านั่นเองนะครับ และอยากให้ดูนะครับสาย ยู เอส บี-C ที่เขาแถมมานี่ค่อนข้างมีคุณภาพเลยนะครับ แถมมาอย่างดีเลย โอ้โห เกินราคามากๆครับ ผมยังไม่เคยเห็นหูฟังบลูทูธแบรนด์ไหนที่ราคาประมาณ สองร้อย กว่าบาทนี่นะครับ แถมสายชาร์จ ยู เอส บี Type C ดีๆ แบบนี้เลยนะครับ เส้นใหญ่มากๆเลยนะฮะ ถือว่าโอเคครับ ตัวนี้นะของแถม และยังมีนะครับตัวจุกยางอีก สอง ชุดนะครับ ไว้ปรับขนาดตามไซส์ของหูเรานั่นเองนะฮะ ที่เขาให้มาน่าจะเป็นไซส์ M นะครับ และตัวนี้ที่อยู่ด้านในก็จะเป็นไซส์ S และไซส์ L นั่นเองครับ แถมยังมีคู่มือการใช้งานนะครับ ไม่ต้องงงเลยนะฮะ มีบอกเลยนะครับว่าแต่ละปุ่มทำอะไรบ้างนะครับ นี่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการรับสายวางสายนะครับ หรือจะเป็น Music Control นะฮะ ก็คือการหยุดการ stop หรือว่าการข้าม track นะฮะ หรือว่าจะเป็นการเพิ่มลด volume นี่ก็สามารถทำได้ด้วยหูฟังคู่นี้เลยครับ กล่องที่ให้มานะครับ สีขาวตัดสีดำดีไซน์สวยงามมากๆเลยนะครับทำออกมาดูพรีเมียมมากๆเลยนะ ตัวนี้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าสมัยนี้หูฟังแค่ สองร้อย กว่าบาทนะครับทำ packaging แล้วก็คุณภาพที่ดีมาถึงขนาดนี้เลยนะครับ และตัว driver ตัวนี้นะครับเป็นขนาด แปดมิลลิเมตรนะครับ ดีไซน์ของหูฟังเขานี่นะครับก็คือใส่ง่ายกระทัดรัดนะครับ เป็นสไตล์ in-ear ทั่วไปเลยนะครับ ผมถือว่าดีไซน์แบบนี้นะเหมาะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ฟังเพลงขณะออกกำลังกายก็ดีนะครับ หรือจะใส่ขณะทำงานก็ได้นะครับ ผมถือว่าโอเคครับ และตัวนี้นะครับยังบ่งบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่คงเหลืออยู่ในเคสชาร์จนะครับ แล้วเวลาทุกท่านเสียบหูฟังกลับคืนไปนะครับ จะมีไฟสีขาว L กับ R ตัวนี้บ่งบอกนะครับว่ามันกำลังชาร์จหูฟังคู่นี้ของท่านอยู่นะครับถ้าท่านดึงออกมานะครับไฟด้านนี้ก็จะดับนะฮะนั่นแสดงว่ามันไม่ได้ชาร์จนะครับเมื่อเวลาเก็บเข้าไปนะครับ นี่นะฮะมันก็จะขึ้นกลับมาแสดงสถานะว่ากำลังชาร์จอยู่นั่นเอง โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดีกว่าแล้วตอนนี้นะครับผมก็จะ test เป็นเสียงพวก Deep Bass นะครับอยากให้ลองฟังดูไม่แน่ใจว่าจะดังเข้าไปไหมนะครับ อันนี้คือเสียงจากหูฟังเขานะครับ แล้วหูฟังนะครับของ 1HORA รุ่น เอ ยู ที หนึ่งหนึ่งสี่ ตัวนี้นะครับสไตล์เสียงของเขานะครับจะออกเป็นเน้นแหลมใสกลางชัดเจนนะครับเบสอาจจะดูบางๆไปบ้างแต่ไม่ถึงกับหายนะครับเพราะตัวนี้จะเบสมาประมาณนุ่มๆนะฮะฟังได้ทุกแนวนะครับหรือจะเป็นแนวที่เน้นเสียงร้องนะครับเพราะว่ามิติของเสียงเขาเนี่ยนะฮะในเรื่องของเสียงร้องนะฮะจะชัดเจนมากๆแล้วก็เสียงแหลมที่ใสนะครับในส่วนของหูฟัง 1HORA รุ่น เอ ยู ที หนึ่งหนึ่งสี่ ตัวนี้นะถ้าเวลาเราเอามาดูเรื่องของการแสดงสดนะครับหรือว่าเป็นคอนเสิร์ตนี่นะฮะจะให้มิติที่สมจริงมากๆเลยนะครับหูฟังตัวนี้ผมบอกเลยว่าแนวพวกฟังสดพวกนี้นะครับหรือเป็นแนวคอนเสิร์ตนี่เยี่ยมยอดมากๆนะครับให้เสียงกีตาร์โปร่งที่ชัดเจนนะครับเสียงกลองที่โอเคนะครับแยกมิติที่ชัดเจนนะครับแล้วก็มีปลายของเสียงแหลมนี่นะฮะซิบซิบแต่ไม่บาดหูนะครับเป็นแหลมที่กระจ่างชัดเจนอย่างเช่นลูกเขย่าต่างๆนี่นะครับมันโหชัดเจนมากๆแล้วก็เสียงร้องนะครับก็ถือว่าโอเคเลยไม่อู้อี้นะฮะเสียงร้องเด่นชัดลอยขึ้นมานะครับเบสไม่ได้หายนะครับเพียงแต่เบสมันอาจจะไม่ได้แน่นนะครับเป็นเบสนุ่มๆลอยๆนะฮะถ้าจะฟังเพลงหนักๆแน่นๆเพลงแดนซ์ก็ฟังได้ครับแต่บางช่วงบางจังหวะเสียงเบสอาจจะไม่ได้แน่นเป็นลูกนะฮะอาจจะเป็นเสียงเบสลอยๆขึ้นมาเพราะฉะนั้นตัวนี้นะฮะจะเน้นเป็นพวกเสียงกลางเสียงร้องเสียงกีตาร์มากกว่านะครับหรือจะเป็นเสียงแหลมโทนใสๆนี่นะฮะผมถือว่าโอเคแล้วซุ้มเสียงที่เขาให้มาพละกำลังของตัว Amplifier ด้านในของเขานะครับโหดังมากๆนะผมทดสอบสองวันนี่นะผมลองอัดหนักๆดูสรุปหูผมดับเลยนะครับเพราะว่ามันดังจริงๆใช้ได้เลยเพราะฉะนั้น volume ไม่เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำลังดีนะเกินนี้ผมว่ามันรับไม่ได้นะไม่ใช่หูฟังรับไม่ได้นะหูเราเนี่ยแหละครับรับไม่ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้นะฮะกับเลนส์ราคาสองร้อยกว่าบาทนี่นะครับผมถือว่าโอเคส่วนในเรื่องของ delay นะครับผมได้ลอง test แล้วนะครับอยู่ที่ประมาณสี่ร้อย millisecond ผมถือว่าเยอะนะเอาไปเล่นเกมนี่คงไม่เหมาะนะครับตัวนี้เพราะฉะนั้นจะเหมาะกับการฟังเพลงดูหนังนะครับแล้วเดี๋ยวจะไปลอง test กับ GoPro ดูแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันครับ
และนี้คือเสียงจากหูฟังบลูทูธนะครับ 1HORA นะครับ เอ ยู ที หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ โดยผมเชื่อมต่อกับ GoPro สิบสอง ไว้นะครับ ตอนนี้ก็ลองเดินอยู่ในหมู่บ้านนะครับ
และนี้คือเสียงจากหูฟังบลูทูธนะครับ 1HORA นะครับ เอ ยู ที หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับโดยผมเชื่อมต่อกับ GoPro สิบสอง ไว้นะครับ ตอนนี้ก็ลองเดินอยู่ในหมู่บ้านนะครับ
ไม่แน่ใจว่าเสียงที่ได้ชัดเจนหรือเปล่านะครับ ลองดูนะ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งดูนะครับ ไม่หลุดง่ายนะครับ หูฟัง เนี่ยครับ ผมสะบัดหูแบบสะบัดหัวจนแบบ อื้อหือ เวียนหัวเลย
ไม่แน่ใจว่าเสียงที่ได้ชัดเจนหรือเปล่านะครับ ลองดูนะ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งดูนะครับ ไม่หลุดง่ายนะครับ หูฟัง เนี่ยครับ ผมสะบัดหูแบบสะบัดหัวจนแบบ อื้อหือ เวียนหัวเลยครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันสักนิดนึงนะครับสำหรับหูฟังแบรนด์ 1HORA รุ่น เอ ยู ที หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ ตัวนี้นะฮะด้วยบลูทูธที่เป็นระบบ ห้าจุดสาม นะครับเท่าที่ผมได้ลอง connect มานี่นะครับ ยังไม่มีการหลุดระหว่างซ้ายขวาหรือว่าหลุดทั้งคู่เลยนะครับ ถือว่า connect ได้เสถียรมากๆครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะยังมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่บอกนะครับ สามารถดูได้นะครับว่าแบตเตอรี่เหลืออยู่เท่าไหร่ แล้วก็ด้วยการดูหนังฟังเพลงนะครับ ผมถือว่า range ราคา สองร้อย กว่าบาทจนถึง สามร้อย เนี่ยมันก็โอเคอยู่นะครับ ฟังเพลงดูหนังดูคอนเสิร์ตโอเคเลยเบสอาจจะไม่ได้แน่นนะครับ แต่เป็นเบสนุ่มๆลอยๆซะมากกว่านะครับ เหมาะมากเลยนะฮะกับดูคอนเสิร์ตหรือว่าดูหนังเนี่ยเยี่ยมยอดมากๆเลยนะครับ แล้วก็ของแถมนะครับดูดีนะสายชาร์จอันนี้ผมชอบสายชาร์จเขามากๆนะครับโอ้โหแถมแบบดูพรีเมียมมากๆครับ ตัวนี้อาจจะไม่เหมาะกับการเล่นเกมนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการดูหนังฟังเพลงนี่ผมถือว่าใช้ได้โอเคเลยนะครับ ก็ในส่วนของเรื่องราคานะครับก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อย กลางๆ จนถึงไม่เกิน สามร้อย บาทนะครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับหูฟังแบรนด์ 1HORA รุ่น เอ ยู ที หนึ่งหนึ่งสี่ ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์พิกัดการสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนี้เช่นเคยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถ้าใช่กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอนั้น กดกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนกันไว้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ